ลูกน้องซื่อสัตย์กับลูกน้องเก่ง ถ้าเลือกได้มึงจะเลือกใครสำหรับพี่นะ พี่เลือกคนเก่ง เพราะพี่จะเอาระบบเนี่ยคุมให้มันซื่อสัตย์และทำอยู่ในแบบว่าต่อให้มันทำความเสียหายบริษัทเนี่ยก็มี limit เอาไว้แล้วนึกออกปะแต่ลูกน้องที่ซื่อสัตย์เนี่ยบางทีมันมันวัดมันจับต้องไม่ได้ วันนี้ปีแรกมันอาจจะซื่อสัตย์วันต่อไปมันอาจจะโกงก็ได้ว่าแต่มันไม่เก่งเลยอย่างเงี้ยก็คือไม่เอานึกออกปะสู้กับคนเก่งดีกว่า แล้วก็เอาระบบเนี่ยมาคุมให้มันแบบว่าไม่สามารถ tricky ได้หรือว่าโกงได้หรืออะไรได้แบบเนี้ยมัน work กว่าเนาะแต่ไม่ได้หมายความว่ากูไม่เอาคนซื่อสัตย์นะกูเอาอยู่แล้วใครๆก็อยากได้ลูกน้องซื่อสัตย์นึกออกไหมมีเงินเป็นล้านก็ซื้อลูกน้องแบบที่แบบว่ามีความซื่อสัตย์ไปตลอดไม่ได้นะเว้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะวันนี้ใครที่แบบมีความซื่อสัตย์เป็นเดิมทุนอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหพี่บอกเลย very good ยอดเยี่ยมแต่มึงช่วยเพิ่มความเก่งด้วยเพราะความซื่อสัตย์อ่ะเขาเลี้ยงมึงเพราะสงสารแต่ความเก่งอ่ะเขาจะเลี้ยงมึงอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเขาอะเกรงใจมึงเพราะงั้นนะวันนี้นะบริษัทไหนเนี่ยให้ค่าความเก่งหรือให้ค่าความซื่อสัตย์มากกว่ากันหรือให้เท่าๆกันเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ